เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมนิวเกมเมอร์ทีวีนะครับ ทีวี Channel นะวันนี้ผมจะมาเล่นเกมคล้ายๆทำคอมนะ ผมลงคลิปขอไปนะครับ คุณสาวน้อยชิมิชิมิ หญิงองุ่นสาวน้อยชิมิชิมิ ใช่ไหมรู้แหละครับผมเขาขอมาว่าเกมอะไรกันได้ ผมก็เลยเอามาสองเกมครับ นี่ครับ จำชื่อเกมไม่ได้แล้วเกมที่ผมโหลดอยู่นะ <coughs> ครับผม นะครับผม ก็เกมนี้ <coughs> ไป มาเกมแรกเลย <coughs> ขอไปรอบผมเจ็บคอนะครับ ตัวเกมก็ เล่นได้นะครับผม เล่นง่ายๆแล้วครับ มีไททันด้วยนะครับ ใครเป็นแฟนไททันนี่อันนี้ผมเล่นตัวรีวาย มันมีให้เลือกแค่ตัวรีวายฮะ มันเป็นเอ้ยกำแพงแตกแล้วนี่ครับผม มันเป็นแค่ตัวทดลองครับไม่ใช่ ต้องรอครับผม นี่ครับผม ถ้าผมมีคอมแล้วผมมาเล่นบนคอมให้ดู ตกลงไปแท็บแล้ว โอเคครับ มันลงไม่ได้ ไปเล่นได้นะ ก็ผมเวลาที่มันแหลกนิดนึงนะ ใช้ได้นะ ครับไททันแล้วครับผมครับ นี่แหละครับไททัน เล่นง่ายมาก นั่นนะครับไอ้อ้วน เล่นง่ายครับผมนี่ครับผม ระวังโดนจับกินด้วยนะครับผม มันมีระบบโดนจับกินด้วยนะ เล่นยากนะครับ เล่นยากนิดนึงนะ ระวังโดนจับกินด้วย เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โอเคดิทุกคน ตัวเกมมา57 5 เอ้ย57 MB นะ สเปคพื้นที่น้อย เอ้ย เล่นยากจังอะ นี่ยังไม่โดนอีก นี่ครับผม เรียบร้อยแตกไปตรงตัว ร่วงไปแล้วครับผม ก็จะสมจริงนะ นี่ครับผม ระบบดีนะแนะนำเลยครับผมเกมนี้ มีตัวเล็กด้วยนะครับผมน่ารักครับตัวเล็กอะ อาจจะควบคุมยากนิดนึงนะ แล้วไปนานๆเดี๋ยวมันก็ไอ้นั่นเองครับผม นี่ ตัวแดงตัวแดงตาแดง โอเคครับสมจริงมาก นี่ปรับได้สองแบบนะครับผม ตัวเกมระบบดีนะ เฮ้ยลูกมันเจอลูกมันแล้ว ร้องไห้อยู่ใช่ไหม เรียบร้อยครับ ต้องเล่นเหมือนกันนะสนุกดีครับผม What the โอ้โหมาเริ่มเลย เหยียบหลังคาได้เลยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว ไปก่อนครับผม อยู่ไม่ได้แล้ว What โอ้โห เดี๋ยวขึ้นก่อนครับผมขึ้นก่อน เอาอยู่ไม่ได้แล้วครับผม ใหญ่เกิน เฮ้ย กี่เมตรวะเนี่ย ระบบแปลงร่างยังไม่มีนะโอ้โหโอ้โห นี่ครับผม โอ้โหมันมากๆตัวใหญ่นะครึ่งกำแพงได้ น่าจะ20 เมตรอะ แต่เอลิ15 เมตรนะ ดูดิ20 เมตร30 เมตรนี่แหละ ดูดิฮะ น่าจะ15 เมตรนั่นแหละ ดูสิมันเข้าไปได้ยังไงวะ มันน่าที่สุดเลย นี่ครับผม ปั๊บปั๊บ กูจะปั๊บไปปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาครับผม มันกำลังนอนอยู่ เรียบร้อย เอ้ยเกิดมานี่ด้วยเหรอเนี่ย4 คิวแล้ว เดี๋ยวผมเอาระบบจับกินให้ดูนะ นี่ครับผมไม่ครับผม จะให้มันจับครับผม นี่ครับผมคนมาจับนะครับผม ฟันขาก็มีครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะล่างแล้วครับเดี๋ยวให้มันจับกินหน่อย นี่เดี๋ยวเราก็คว้าออก เดี๋ยวมันจะไปบนหลังคา นี่ ลงมานอนชั่วคราวแป๊บนึง นี่ครับมันจะจับมือเลยเดี๋ยว จับเลย นี่มึงดูหน้ามาสิครับ นี่ครับผมระบบจับกินครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมกินมากินแล้วครับผม นี่ครับผม ไปเราไปเกมต่อไปแล้วครับ มาแล้วครับผมรอสักครู่นะ ไปครับผม เราไปตรงนี้ดีกว่า โอเคครับ ก็คือ W World War II นะครับ World War II ผมขอ ตัวนะ โอเคครับผมไม่ สมัครอีเมลดีกว่าเล่นไปเล่นแล้ว <coughs> ขอไปเสียรบกวนนะครับช่วงนี้ผมไม่สบาย โอเคครับ อะไรเนี่ย เอเชียเอาเอเชียก็ได้ ฝ่ายของเยอรมันหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ครับผมชุดนี้เป็นฝ่ายของเยอรมันนะ ชุดเขียวเป็นฝ่ายของ อังกฤษหรืออเมริกานะครับผม โฆษณาก็จะมีนิดหน่อย ข้ามนะครับผม เป็นฝ่ายของสหรัฐเลยครับผม อีกฝ่ายก็จะเป็นของเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่น แล้วก็สองนี้คือรัสเซียนะรัสเซียเนี่ย แล้วก็อีกฝ่ายนึงก็เป็นฝ่ายของพันธมิตรนะ ออะไร จีนไหมไม่ใช่จีนนะไม่ใช่จีน ประเทศอะไรวะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเริ่มเป็นอเมริกา ผม ยังเพครับผม นี่ครับไปเพกันเลย พวกตัวนะอันนี้ดีกว่าผมปุ๊บไป เกมออนไลน์หรือเปล่า จะไปเกมอะไร <coughs> จะเรียกเป็น นี่ครับผม โอ้โหปืนนี่รีบระยับมา โอ้ยแตก โอ้โห ปิงของผมก็อยู่ที่59นะ นี่อะไรอยู่ตรงมันเปล่า โอ้โหเล่นยากมาก โอ้โหครับ เตะรอบเลย โคตรเสียจริงๆนะ แต่ว่าผมเล่นไม่เป็นแหละ โอ้โห ตามไปสักหน่อย ไหนเนี่ย โอ้ ผมมาที่ตรงก่อน เดี๋ยวขอผมตัวนะครับ ปืนพก ไปไม่ต้องสนใจเลย เออ เล่นยากมากอะครับ โอเคมาแล้ว น่าจะไม่อยู่แล้ว ไป เอาเงินมัน โอ้โหย บอกเลยว่า กดชักยิง โอ้ เขาเล่นของผมอยู่แล้วนะ โอเคครับเกมนี้ผมว่าผมเล่นไม่ได้แน่ โม้ไปก่อนยิงสกัดก่อน ยิงสกัดก่อน โอ้ แต่ว่าเขาคือโปรแม่ ทำไมเขาเล่นถนัดจังเลย มาแล้ว รัสเอ้ยอเมริกามาแล้วครับผม อเมริกาลุกขึ้นสู้แล้ว อเมริกาลุกขึ้นสู้แล้ว อเมริกาลุกขึ้นสู้แล้วครับผม ทำไมผมยิงเขาไม่ตายเนี่ย ถ้าบอกว่าโปรผมก็เชื่อนะครับ เราเล่นระเบิดสักหน่อย โอ้ย เออ สู้เขาไม่ได้ โอเคครับ มันจะนานแล้ว สงครามนี้มันจะนานเกินไปแล้วนะครับ เขามือนิ่งมาก เขามือนิ่งมากครับผม วิกตอรี่ครับผม ชนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ